สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆได้มาเรียนรู้นะคะ มาเรียนรู้ในหน่วยปลอดภัยในยานพาหนะนะคะ การเดินเกี่ยวกับ การเดินทางนะคะ คือการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยระหว่างการเดินทางนะคะ คุณครู ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันเลยนะคะ การปฏิบัติตนให้ปลอดภัยระหว่างการเดินทางนะคะ ดูที่ว่าการปฏิบัติตน ให้ปลอดภัยระหว่างการเดินทางปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ การปฏิบัติตนตามกฎจราจร จะปฏิบัติตนยังไง ข้ามถนนก็ต้องข้ามทางม้าลายใช่ไหมคะ นอกจากข้ามถนนทางม้าลายแล้ว เด็กๆก็จะได้ข้ามถนน โดยการใช้สะพานลอยนะคะ ในเมื่อใช้สะพานลอยแล้ว เด็กๆก็ปฏิบัติตนโดยการเดินทางทางรถนะคะ ดูซิคะว่า ระเบียบวินัยในขณะที่เด็กๆกำลังจะขึ้นรถ เด็กๆก็ต้องควรต่อแถวเข้าแถวไว้เรียบร้อย นอกจากต่อแถวเข้าแถวเรียบร้อยแล้ว พอขึ้นไปนั่งบนรถก็เหมือนกัน ไม่ควรยื่นแขนหรือว่าหน้าออกไปนอกรถนะคะ นอกจากการปฏิบัติตนแล้วต่อไปการปฏิบัติตนทางรถก็มีอีก นอกจากรถยนต์แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ก็ควรสวมหมวกกันน็อกนะคะ แล้วก็รถยนต์ก็ควรคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัย ต่อไปการปฏิบัติตนเมื่อเด็กๆเดินทางทางรถไฟนะคะ รถไฟขณะที่นั่งบนรถไฟ ก็ไม่ควร ขณะที่รถไฟกำลังเคลื่อนไหวอยู่เคลื่อนที่อยู่ไม่ควรเดินขึ้นเดินลง แล้วก็นั่งให้เรียบร้อย ไม่ควรยื่นหน้า ยื่นแขนออกไปนอกรถ แล้วก็ไม่ควรเดินขึ้นไปนั่งบนหลังคานะคะ ต่อไปการปฏิบัติตนเมื่อเดินทางทางน้ำนะคะ การปฏิบัติตนเมื่อเดินทางทางน้ำ ไม่ว่าจะเดิน นั่งเรือยนต์หรือก็เรือพาย ควรใส่เสื้อชูชีพไว้ตลอดเวลานะคะ ขณะที่นั่งบนเรือ นะคะ ไม่ควรเดินไปแล้วก็เดินมานะคะ ต่อมาการปฏิบัติตนเมื่อเดินทางทางอากาศนะคะเดินทางทางอากาศก็คือเดินทางโดยเครื่องบิน ไม่ควรสูบบุหรี่ และก็ ไม่ควรใช้โทรศัพท์นะคะ ขณะที่เครื่องบินกำลังเล่นอยู่บนอากาศนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ ในหน่วยปลอดภัยในยานพาหนะเรื่องการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยระหว่างการเดินทางกันแล้ว คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคงมีประโยชน์สำหรับเด็กๆมากมายนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ